ค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดู ตัวอย่างมะม่วงมันเดือนเก้านะคะ ที่เวลาออกช่อดอก ออกกันแบบไหนอะไรยังไง นี่คือกิ่งเก่า ยอดเก่านะคะ แล้วเราก็เริ่มฉีด แอมโกน้ำอัตราส่วน ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เพื่อสะสมอาหาร เมื่อเขาแทงช่อออกมาเป็น เป็นช่อใบ เป็นใบอ่อน หรือเรียกว่าใบอ่อนนะคะ เป็นเรื่อยๆเรื่อยๆมา พอใบเข้มอาหารเพียงพอแล้ว ก็จะเริ่มแทงช่อออกมาแบบนี้เลย พอออกแบบนี้ นี่ค่ะ มาแบบนี้นะคะ แล้วเขาจะออก มาเรื่อยๆ อันไหนสมบูรณ์ก่อนออกก่อนค่ะ นี่ค่ะ มีทุกตอนเลย อันนี้คือเริ่มเป็นช่อ อันนี้ช่อดอกเริ่มบาน เริ่มบานแล้วก็จะเริ่ม ดีดลูกนะคะ แต่ตอนนี้ดีดยากนิดนึง แต่หนูหลังจากที่ฝนตกอ่ะ เราก็จะมานะ ฉีดน้ำล้างช่อให้เขา ไม่อย่างนั้นเพี้ยไฟก็จะมา กินทำให้ช่อดอก ไหม้ ช่อดอกไม้เราก็จะเสีย โอกาส ก็ต้องทำการดึงช่อใหม่ แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เรียกว่าช่อดอกบาน แล้วเขาก็เริ่มดีดลูก จะเหลือมากเหลือน้อย ก้านละสี่ห้าลูก ช่อละสี่ห้าลูก ก็ถือว่าดีแล้วค่ะ ถ้าอากาศดีหน้าหนาวอ่ะ ส่วนมากผลผลิตจะติดดี อันนี้หน้าฝน ฝนช่วยล้างช่อให้เราด้วย